นั่นเปล่า
<laughs>
อ๋อพี่ป๊อกใส่เองนี่หว่า ผมหลอนอะไรวะเนี่ย อ๋อมันใช้ชื่อ28พี่
เปล่าสอง
มันใช้ชื่อ28 28
เอ็น28ไง
สักเกมหนึ่งอะ ใส่หลุดแน่อะหรือยิ้มอะ หลุดจริงนี่แหละ
เยอะนะ แบบอัดกัน
เดี๋ยวเจอสเปียร์แมนอัตโนมัติ
ตักน้ำอีกแล้ว เหยียบน้ำไม่ได้เลย
เกมดีครับ โอจันโอจันโอได้รหัสลับแล้วหายไปเลยว่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ยังไม่ดูเลยยังไม่รู้เลยยังไม่ดูเลย
เออ
ลี
อ้นเอารหัสลับไหมน้องอ้น
ต้นมาแล้วอ่ะ
เอาไหมครับนะ
กองบอกเด็ก
เอาเปล่าเอาเปล่า
คืออะไรนะ
รหัสลับครับ โค้ดลับ
อะไร
พิมพ์ตามพี่นะ RUTH LEE นี่แหละโค้ดลับ
ผมว่ามันไม่ดีแน่นอนชื่อแบบ
<laughs>
มันไม่ใช่หนังแน่นอน มันไม่ใช่เพลงแน่นอน
เอ้า หนังดิหนังเศร้าอ่ะอ้นร้องทั้งเรื่องเลยอ่ะ
อ่า
โอ้หนังดราม่าเลยดิ
เออดราม่าดราม่าเลยอ่ะแบบ
มันจะลงแล้วมั้งนักเลงอ่ะ
โหร้องทั้งเรื่องอ่ะเฮีย ไม่เศร้าได้ไง
ทำไมเสียงขัดขัด
โอ้ยเพลงมันอยู่ที่ทำงานนะเด้
เราเบลเนาะเสียงอ้นเหมือนโรบอทเลยว่ะ
เออ
<laughs>
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น
ใส่เสียง
ฟังไม่ได้เลย
<laughs>
ก็ออกไป
<laughs>
หวังไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เอาเจอคุณยิ้มเหมือนกันปะ อ๋อสั่งสอนคุณยิ้มหน่อยเดี๋ยวคุณยิ้มเหลิงเกิน
เทรดมันเสือเทรดมันเสือพี่บอกว่า
สั่งสอนให้เด็กมันดูเลยก็เอ้ย
สู้ได้ทุกตัวครับ
Yes.
ตัวไหนอะกอง
ว่าคือครับนะ
Let's go. Let's break some heads.
Of course, sir.
On my way. Let's crack some skulls. We have. Let's have some fun.
ต้องบอกคือเก่าคือเก่า
Yes, sir.
คือออก
Let's cause some trouble.
Serpent.
Let's break some heads. Let's go.
ต้องบอกน้องน้องน้องเลยอะ
Yes, my lord.
ทำไมดูไลฟ์ไข่แล้วมันก็ตกไปหมดเลยวะ
Let's crack some skulls.
ไม่นะ
ตุกไหมจันโด
ถึงพี่ดูลื่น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 เลยกองเอ้ย
กระตุกอยู่คนเดียวอะ
สายเน็ตผมมันแลกครับ
ลื่นแบบ ลื่นแบบลื่นกรึบเลยกองเอ้ย
ลื่นปื้ดเลยเหรอ
ใช่
เน็ตจาโนดูไลฟ์ลื่นทำไมเล่นเกมแล้วมันไม่ลื่นวะ
<laughs> ไม่อันนี้ดูในมือถือดิ เน็ตมือถืออะกล้องเน็ต AIS อะ
Serpent. Yes, sir. Serpent.
จะเลือกออกก็ได้
Yes, my lord.
เน็ตมือถืออะเสถียรสุดแล้ว
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
อย่าเด
Our enemies. Teach 'em a lesson. On my way.
เอา งู
Wreak some havoc.
คาบุกิขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
Yes, sir. With great haste.
ไปเจอหมากล้องเข้าไป
Retribution awaits.
ซามูไรวะ
Wreak some havoc. Ravage them.
อ่า
เนี่ย
ปอกกี้ ปอกกี้ยิงนะเนี่ย
หมดนะเนี่ย หมดนะเนี่ยหมดนะเนี่ย
เดี๋ยวพ่อ
หมดนะในกล่องหมดนะเนี่ย
Crush them. On my way. We have victory. Death to our enemies.
เฮ้ยเขาจะกด cancel ไหม
You say.
ไม่ทัน ทันไหม
อ้าว เสียท่าไปดิเสียเส้น ดิ
Yes, my lord.
Teach 'em a lesson. Let's cause some trouble.
Serpent.
The pursuit continues. On my way. Victory! Take them out.
เอาซามูไรเอาพี่ ป๊อกตึงแล้วว่ะ
Cut them down.
งานนี้
Yes, my lord. Moving, master. Of course, sir.
ทำอะไรมันโหดจังเลยนะ
As you say.
เวทแมนอะซามูไรเขาอะ
แมนอะไรก็แมนไลน์
Mighty shall rule. Order through aggression.
ก็บอกแมนห้อง
It shall be done. All in the
เดี๋ยวต้องให้อ้นด่าพี่โอแล้วแหละ
Yes, sir.
ให้อ้นเปิดพี่โออะ
Of course, sir.
ตอนเปิดใช่ไหมกล้อง
ใช่ครับ
Yes, sir.
เนี่ยม้าพี่ป๊อกโคตรใหญ่อ่ะ
I obey.
อิจฉาว่ะ
Yes, my lord.
คนเปิดม้าใหญ่ได้อ่ะ ฉันขี้อิจฉาเลยอ่ะ
Of course, sir. Yes.
ต้องมาดูพี่เล่นพีบีเด้ ก็บอกแหม
ดูพี่โอเล่นพีบีผมยอม
Yes, my lord.
ดูนี้ดีกว่า
The pursuit continues.
ดูอะไรก็
ยอมดูหนังเกย์ดีกว่าถ้าจะไปดู
อืม
พีบีพี่โอน่ะ
All in the plan.
ต้องชักว่าวมัน ตีนเลยก็เอ้ย
Our work is not done.
Yes.
<laughs>
อืม
Steady. Moving. Let loose. Hunt our enemy.
Right now. Sir.
โหไลฟ์ป๊อกกี้มันแรกจริงๆเลยว่ะ
Moving.
ทำอะไรนี่มันสุดโต่งจริงว่ะ
ให้โนดูว่าแหลก
ทำไมเราเหมือนจะสู้
แหลกไหม
ไม่แหลก
ไม่นะไม่นะ
แต่แหลกผมนี่แหละ
ไม่นะ
With pleasure.
ไม่นะผมลื่นๆเลยกองเอ้ย
ครับไม่เป็นไรครับ ผมยอมดูดักแหลกครับ
โอ้โหกองทรมานแล้วก็
Yes, Lord.
เออเป็นที่ผมเหรอมั้ง
เขาไล่มาแล้วอาจันปลอก
Yes, sir. Of course, sir.
<laughs>
Yes, my lord.
คุณบุ๊ก
The mighty
คิดถึงคุณโบ้เลย
I serve, master.
เอาแล้วเราเอาแล้วเรา
With great haste. Moving, master. With great haste.
ลายเอา ลาย
Yes, sir.
หมดนะเนี่ยกล้องอย่างนี้หมดนะเนี่ย
I obey, my lord.
ถึงเข้าหมด
ยังไงก็หลุด
Yes, Lord.
เล่าเนี่ย
For you, my lord.
เราที่ไหนดูดีๆ
Yes, master.
Moving.
Yes, Lord.
อยากให้โอดูอีกที
In my sights. On my way.
อีระ
Yes, master.
Our work is not done. Retribution awaits.
With great haste.
เขาบอกยังไงก็เพลียใช่ไหมกอง เอ้ย
It shall be done.
As you command.
นั่นแหละ
Hunt our enemy. It shall be done.
บากนะ
Yes, my lord.
บาก
I obey, my lord.
Yes, sir.
มันบักน้ำก็เพราะไอ้งูในน้ำนั่นแหละ เกมหมาไม่เอาออกอ่ะ
Retribution.
รู้เลยว่าลูกไหนลูกงูในน้ำเนี่ยแหละ
อืม
ควายต๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ งูติดบั๊กเฮีย
Yin and yang are
Yes, my servant.
<laughs>
บั๊กงูทุเรศทุลัง
ขอเพลงที่มันมี
Lord.
ขอเพลงที่มันมีงูออกมาหน่อย
จริงพี่
ตาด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 า
<laughs>
I serve, Master.
Can I burn something? Fun with fire.
Destroy the weak. Our work is not done.
Moving, Master.
I obey, my lord.
Moving.
Blazing torches.
Protect the clan. Yes, my servant. Yes, master.
Feel the serpent fire. Okay.
All in the plan.
Try not to get burned.
In my sights. Hunt our enemy.
ตายยากตายเย็น
Fun with fire.
I serve, master.
<laughs> เหนียว
Feel the serpent fire.
The mighty shall rule.
For the serpent.
Right now.
I obey, my lord.
Fire it up. Going.
Yes, master.
I follow the serpent.
For you, my lord.
Fire!
Okay.
Hunt our enemies.
Consider it torched. Blazing torches.
As you command. I obey, my lord.
Let's play
ตันหลอกด้วย
fire.
ได้เลยอย่างเงี้ย
Torched.
All in the plan. It shall be done.
Yes, master.
หมดแล้ว
Fire it up. Right now.
Yes, Lord.
เอาหมู
Okay.
With pleasure. All in the plan.
อ๋อแต่ว่าทำให้คุณยิ้มไม่ยิ้มอีกเลยนะเนี่ยคันเนี่ย
Going. Try not to get burned.
คุณยิ้มจะไม่ยิ้มอีกเลยครับ
Point away.
Yes.
อื้อหือ
Consider it torched.
ดูงานบ่อยๆครับ
ไม่เลยกันเลยไม่ยิ้มเลยทีนี้ แล้วดูดิ เนี่ย auto spearman สุดขายเนี่ย กดหลังบ้านเขา ทู
มา
มา
For the clan.
โนมาเด้สองสองมานะ
ไม่เอาตาพ่อ
โหดจังวะ โคกหกเลยอ่ะ
โคกหกโคกอันตรายใช่ไหมก้อง
สองสองได้นะครับ ใครจะอยู่อาจารย์โอก็อยู่อ่ะผมไม่อยู่อ่ะ
<laughs> กองอยากดอกไหมล่ะนะ
ใครจะเล่นก็เล่นนะ ผมไม่เล่นนะ
กล้องไหนก็บอกกล้องไหนก็บอกแมวใช่ไหมแมว
แต่ก่อนนี่อยากอยู่อาจารย์โอเดี๋ยวนี้ไม่อยากแล้วครับ
อะไรก็บอกอะไรที่เป็นจานโอใช่ไหม
<laughs> อะไรที่เป็นพี่อ่ะกล้องไม่เอาเลยอ่ะ
อันนี้พูดจริงนะพี่ไม่ได้พูดเล่นนะ
ใช่
<laughs>
ไม่ได้หลอก
ผู้เล่นผู้เล่นไหนก็ได้
<laughs> ออกเวน้อยใจซะแล้วอ่ะใจพี่โอก็มีอยู่นิดเดียวอ่ะถนอมกันหน่อยไม่ได้เหรอ
เออ
อ้วนสอนเขาไปแล้วนะถ้าเขาจำได้อะเขาจะรับได้
จริงอ้น
แล้วมันรับได้แบบ100%ด้วยนะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะรับยังไงนะ
spear ควงเลยพี่ไม่ต้องขึ้นป้อมอ่ะ
อ๋อแต่ก็ต้องข้างเยอะอะ
ถ้าเขาละเออถ้าเขาวิ่ง ไปไวอ่ะก็คือโดนเลยอ่ะเพราะว่าเราจะมีประมาณสี่ตัวสี่ตัวเลยอ่ะ เพราะเราไม่ต้องขึ้นป้อมไง
อืม
ถ้าเขาจำได้นะถ้าเขาจำได้อะแต่ถ้าเขาจำไม่ได้ก็ซ้ำหมา
ใช่ จริง จริงๆนะออกลูกสเปียร์เนี่ยสู้ได้
ใช่ spear ควงเลยอ่ะไม่ต้องขึ้นป้อมอ่ะ คือรับได้แน่นอน
เออตอน เข้ามาคือยังไม่ต้องห่วงก็คือเก็บไว้ก่อน รอเว็บใหญ่เข้ามา
ใช่ ใช่ คือถ้าเขาไม่ยอมมาเราก็ฟาร์มไปเรื่อยอ่ะเรื่อยเปื่อยอ่ะพอเราได้ spearman ตามที่เราต้องการอะ ไอ้คุย
โอ้โหเรียบร้อยจบ
เรียบร้อยพี่ ไม่จำอ่ะ
ลูกไหนก็แตก
สอนไม่เคยจำอ่ะ
ตายแล้วเนี่ย
เราก็รอเลยพี่รอยัดทีเดียวเลย ยังไงก็ได้
หรือว่าออกหรือเขาจะออกลูกอันนี้วะ ออกลูกซามูไร
เขาบอกลูกพ่อมันตาย
ไปโดมาเยอะเกินไปวะ ตัวไม่มาเหมือนต้อง โตขาดเลยอะ
I am wolf.
We're short of rice!
อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
Attack!
ขับ ขับลายกล้องขับลาย
โอ้
Attack!
บอกคือเล่นเล่นช้อนเหรอ
เอาสากูง่วงเลย
Shred them!
ม่วงโอ
Attack!
เอากดป้อมแล้ว แพ้เนี่ยแพ้เนี่ยสเปียร์เขาเยอะเนี่ยแพ้เนี่ย
หมดนะนี่ใช่ไหมก็บอกหมดนะนี่
หมดดิ เล่นแต่ป้อมสเปียร์แมนเยอะเนี่ยเจ๊งเนี่ย
ก็แย่อยู่นะ
อ๋อแย่เนี่ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
อุ้ยเขาสร้างฮิวเหรอ ของจริงว่ะ
ยิ่งว่ะ
จะไปเก็บมาจะเอ่ยก็
เออมัวแต่ไปเก็บม้าเขาอะ <laughs> รู้อยู่ ผมเห็นภาพอยู่ถ้าไปเก็บม้าเราไม่มี unit พอหรอก
เลยนะครับ
หมดโอน่ะ หลุดแล้วเนี่ยป๊อกเดีย
โอไลน์อะครับ
ถ้าแพ้คุณยิ้มนี่หมดความเป็นคนเลยนะ
นี่
Let's go.
อ้นกุมขมับกับขแม้น่ะ เห็นพี่เปาลูกเนี้ย
For the wolf, I follow.
Let's hunt.
For the pack.
สไตล์โรบอทสู้ได้ทุกตัว
For the wolf. The wolf remembers.
<laughs> ตอนนี้คุณยิ้มกำลังยิ้มเลยนะ เอ็ดเคไปไหนวะน่ะโอ้ยเล่นควงเลย เอาแล้วเรา
Let's go.
For the pack. For the clan. For the wolf.
I am wolf.
On the trail.
For the clan.
ค่ะ
ลงมาเลยเนาะ
หมาอะไรต้องหมาอะไร
หมาโอ
For the clan.
<laughs> ใจเย็น
<laughs>
ต้องบอกอาจจะยังนะ
เฮ้ย มีแรๆชวนว่ะ เวียดนามมาแล้วเว้ย มีสิทธิ์3-3ครับวันนี้
ใช่
ใช่ครับ
I follow.
มีสิทธิ์สูงครับได้3-3โอ้ทานลอกนักเป่าเอ็มฮอคเมียลาลังเลอบูน
ลังเลอบุญเยเท่
อ่า
For freedom.
คุณ
บูน
For the clan.
Move it.
ถ้าไม่ไหวก็อย่าบืนนะครับพี่ป๊อก
Yeah, let's go.
ใช่ครับไม่ไหวก็อย่าบืนครับ
เบอร์ขี้เกียจถามแล้วเนี่ย
รู้จักเปล่าครับรู้จักไหมครับว่าบืนอ่ะ อย่าฝืนอย่าฝืนเขาเรียกว่าอย่าฝืน
ตอนนี้ขี้เกียจถามแล้วถามทั้งวันเลย
<laughs> แล้วเขาชอบถามได้ไงคนเนี้ย
Uh-huh.
อืม
ถามมา5 ปีแล้วยังไม่เบื่ออีกเหรอ่ะ
ถามว่า น้องอ้นไปไหนวะอ้นตั้งสองสองเด้
Let's go.
ไอเด็กขี้กระตึก
Get a move on.
อ้าวตัวเด้งแล้ว
ตัวแตกเลย
เหยียดหมามันแอบไปคุยกับสาวแฮมแล้ว
สาวโทรมาแล้วเด็ก4 ทุ่มแล้วอะ 3 ทุ่ม3
อืม
ทุ่มอาบน้ำอะไรทักอย่าง
ใช่สาวโทรมา
3 ทุ่มอาบน้ำ4 ทุ่มแบบ standby แล้วก็สาว ปกติสาว ถามมาตอบคำคนเดียว
Come on.
วันนี้สาวทักมาก่อนนะ
Let's go.
โอ้โห อ้น
ส่งจริงนะ
Let's go.
อ้นใจบางเลยอะ
โอ้โหใจบาง <chuckles> เขาสรรหาคำมาพูดเนาะพี่บ๊อก
แค่สาวทักมาก่อน
Move it.
แค่สาวทักมาก่อนน้องอ้นวันเนี้ยก็แบบโอ้โห
On the trail.
คิดไปไกลแล้วน้องอ้นอ่ะ คิดไปถึงงานแต่งแล้ว
โอ้โห
เขาบอกว่าปกติสาวสาวตอบอย่างเดียวไงไม่ถามกลับ
Come on. Let's go.
For the clan.
Hot on the trail. Let's go. Get a move on.
ใครมี
For the wolf.
I follow.
For the pack. Move it. Come on. Don't have all day. Let's go.
I am wolf.
น้องอ้น
Let's go.
มาเลย
ไปไหนมาครับน้องบ่าว
รีคอมาครับ
อ้าว มานี่ห้อง33น้องอ้น มีแลแลมีแลแล
เขาไม่เห็นเข้ามาชวนแล้วนะเขาไม่ไปแล้วครับ
โอ้โห น้อยใจออกลูกน้อยใจอีก
Fangs of death.
ไปแล้วไม่มาชวนเองไม่ไป
หลอกลูกใจน้อย
ใช่ครับงอนแล้ว
Let's go. Pumped and ready. Move it. Hot on the trail.
เหยียดแม่ง
<laughs> เป็นไรจะเดา <laughs> อยู่ๆยัดแม่ง โดนลูกไหน
เย็ดแม่แม่เย็ดเดี๋ยวมาพี่
ใช่คำนี้มันติดอ่ะ <laughs> เขาพูดกันก็เลยติด
คนนี้ชอบเนี่ย
เออไม่ใช่มาจากกล้องเหรอคำนี้
มาจากพี่บ่าวครับ มาน้องอ้นมา1-2 1-2มีแลแล เดี๋ยวเล่นรอ
สองนี้
Lead the way.
Don't have all day. For the wolf.
Our prey went this way.
For the clan.
มาครับไอ้กากพิซซ่า รอพิชาเนี่ยเดี๋ยวแน่ ลำเสือตัวนั้น มาขาวออกแล้วแล้ว
Sounds like a plan. <laughs> Sounds like a plan.
For the clan. For the pack. For freedom.
Beat 'em like a drum.
I am Wolf.
That's the one. I'm after you. Beat 'em like a drum.
I hear.
Our prey is near.
โอ้ยหมาขาวเป็นบล็อกนี่ปวดมากๆเลยอ่ะ
เอาที่สุดเลยใช่ไหม
ปวดที่สุดเลยอ่ะ
For the pack.
Beat 'em like a drum.
Come on.
That's the one.
This thing needs wheels.
Lead the way.
Get a move on.
I'm cranking. We're short of water. For the pack.
ซิกเรตซิกเรต
ต้องทำอะไรอยู่เนี่ย
หาห้องเล่นครับ
On the scent.
กล้องมาดูพี่เล่นกล้องมาดูเล่นพี่เล่นทีวีดีกว่ามา
รอพี่ป๊อก ไม่เอา
No problem. For freedom.
มันออกจะสนุก
I'm after them.
กล้องได้เล่นนะกล้องแบบอ๋อหอย
กินสุดโออ่ะ
<laughs> ใช่
Beat 'em like a drum. Here comes trouble. Let's beat some sense into them.
โอ้โหหมาเห่าพี่ป๊อกนี่มันกวนมากๆเลยอะ
Here comes trouble. Beat 'em like a drum.
ไม่ได้ฟาร์มแล้วคุณยิ้ม
ไปดัก อืมทำ
สแปมเยอะมาก
Let's get moving.
For the clan. Let me at 'em.
โหตามแม่เนี่ยเหรอ
I am
This thing needs wheels.
Lead the way.
Just say the word.
I'm after them.
เย็ดแม็กแม็กเย็ด
Here comes trouble.
โอ้ภาคหน่อยดิ
ภาคอะไร
ภาคให้ความรู้หน่อย ภาควูฟครับ
ทำไมกล้องภาคทำไม
อ้าวให้ความรู้ไง
ทำไมกล้องไลฟ์สดอยู่อะ
อืมก็โหยพี่โอรู้อะไรบ้างเนี่ยพี่ป๊อกเขาไลฟ์สดอยู่
เอาจริงดิ
หลอกหรือเปล่า
ก็เล่นบอกแล้วเล่นทีวีอยู่
<laughs>
ดูหลอกอะดิต้องดูหลอกนะ
เออดูหลอกจริงๆว่ะคนเนี้ย สุดที่โต่งเลยอะ
This thing needs wheels. No problem.
เอาแล้วๆเอาแล้วๆ ทำสวยครับนะ
แต่ว่า
ไม่รู้ หมดดีจ้า หมดดีจ้า
ท่านจานยิ้มหนาอย่างนี้
Here's how it's done.
จานนี้โอมาแล้วมาแล้วกำลังเสริมเขา มาแล้ว
All right.
โอ้สโลสโลมาก สโลสึ
โอ้โห
หลุดมาได้
Sense into them.
แค่หยอดหมาครับอยู่ใต้ป้อมไหมนะชนะแล้ว
Victory is ours.
ครับ
I hear.
ไม่มีเลยอะอาลงอาร่าเขาไม่โผล่เยี่ยมเลยครับคุณยิ้มที่สุดเลย